สวัสดีครับตอนนี้เราก็จะมาให้นักเรียนชั้นม .3/12 กันดูหน้าจาก12ครับ ชั้น12ก็มีอยู่ประมาณ30คน40คน
34ค่ะ
33คน
34ไหม
ครับดูตั้งนี้นะครับเช็คชื่อในตัวครับ
เช็คชื่อเช็คชื่อ
หน้ามาครับ ครับวันนี้วันที่12 กันยายน 65นะครับก็ เงียบก่อนลูกเราจะเรียนเรื่องการหาพื้นที่และปริมาตรของ3สิ่งแต่รูปทรงเลขรูปทรงเลขาคณิตประกอบด้วย ทรงกลวย ทรงกลวยทรงกลมแล้วก็
ทรงกระบอก วงลีค่ะวงลี
พีระมิดครับ ตอนนี้ก็ณตอนนี้เรามีลูก บอง อันนี้ก็เรียกทรงกลมนะ กลม เหมือนโลกนะ อันนี้ก็เรียกว่าทรง
ทรงกระบอก
อะไรนะปริซึมอันนี้ปริซึมนะครับไปเรียนเทอมหน้าอันนี้ก็ปริซึมปริซึมฐานหกเหลี่ยม
กระบอก
อันนี้ปริซึมฐานสี่เหลี่ยมอันนี้ก็เรียกว่าทรงกลม อันนี้ก็เรียกว่า ทรงกระบอก อันนี้ก็เรียกว่า พีระมิด หัวตัด ครับปกติจะพีระมิดเป็นแบบนี้ครับ
โอ้นี่ขาครึ่งใช่ไหม
วันนี้ก็นักเรียนก็ได้ศึกษานะครับ นักเรียนได้ศึกษาการหา อันนี้ก็เรียกอะไรอันนี้ก็เรียกว่าสายวัด สายวัด
ตลับเมตร
สายวัดครับ อันนี้ก็เรียกอะไรนะ
ตลับเมตร
ตลับเมตรก็จะกี่เมตรก็แล้วแต่แต่เรา มีสองหน่วยคือเป็นเซนติเมตรกับเป็น เซนติเมตรกับนิ้วนะครับ ก็จะให้นักเรียนได้ ลองหาพื้นที่จริงนะครับเก็บคะแนนเลยครับ ครับได้ลูก วันนี้ก็จะวัดวันนี้จะวัดสองอย่างครับคือวัด ทรงกลมนะครับทรงกลม ทรงกลมหาพื้นที่และปริมาตรทรงกลมกับ กลวย กลวยอยู่ตรงไหนเนาะกลวย เห็นกลวยไหม หลานมองไม่เห็น เดี๋ยวไปดูกลวยกันเนาะเดี๋ยวไปดูกลวยก็ ผมจะมีใบงานให้นะครับให้นักเรียนทำลายบุคคลเลยนะครับอันนี้มีใบงานเตรียมให้แล้วครับ แต่นะครับ นักเรียนจะต้องฝึกทักษะ นะครับ โดยหลักการนักเรียน เปลี่ยนใจให้จับคู่แล้วกัน
ท่อมาก
นะครับให้จับคู่2คน นะครับก็วันนี้จะหารูปทรงกลม กับอะไรนะ กรวย หาแต่ละอันหา2อย่างคือ1หา พื้นที่2หา ปริมาตรนะครับถ้าพื้นที่ออกมาต้องตอบว่าตาราง เซนติเมตรหรือตารางนิ้วตารางหน่วยอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นวัดเป็นหน่วยก็ตารางหน่วยถ้าวัดเป็นกิโลก็ตารางกิโลเมตรนะแต่ตารางวาก็ตารางวาตารางเมตรก็ตารางเมตรแต่ถ้าวัดเป็นเซนก็ตารางอะไรครับเซนติเมตรแต่ถ้าเป็นปริมาตรต้องตอบว่าลูกบาศก์ ลูกบาศก์เซนติเมตรลูกบาศก์หน่วยลูกบาศก์เมตรแล้วแต่นะครับลูกบาศก์นิ้ว อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราแจกเอกสารให้นักเรียนครับสองคนครับ เอารับครับเอกสารสองคนหนึ่งชุด
สองคนต่อหนึ่งแผ่นเหรอ
ครับต่อรุ่นหนึ่งแผ่นครับช่วยกันทำ อ่ะ
ใบหนึ่งค่ะ
ลุกขึ้นมาถ่ายอ่ะ
โอ้
ของใครครับจับคู่สองคน คู่ใคร คู่ใครครับคู่ใคร สองคนครับ คะแนนเต็ม10คะแนนครับ แต่ละอันเต็ม10คะแนนนะครับ สองคน แต่ถ้าใครมีเศษก็อยู่คนเดียวได้ ตัดกล้อง
ตากล้องเนี่ย
สองคนครับ เอกสารครับ เวลามาแล้วครับ ไปยัง
ไม่ต้องโค้งมาสภาพ
ครับ
ไปเที่ยวก่อนเที่ยวมา
แล้วที่บ้าน
สวัสดี ฮัลโหล เขียนชื่อไม่พอ I love you นะ
โอเคครับ กรณีที่หนึ่ง มองครับเดี๋ยว
นี่นะ
มองครับ
อ่านไม่ออก
เดี๋ยวจะอธิบายหน้ามาครับ
ถ่ายไปแล้ว
นายฟัง หนูจ๋าให้ดูทรงกลมก่อนทุกคนมองครูครับตอนนี้นักเรียนก็ได้เอกสารแล้วครับทรงกลม ครูตามครับพื้นที่ หาพื้นที่ทรงกลม สูตรว่า C ง่ายๆฟังพูดตามหาพื้นที่ทรงกลม สูตรว่า C พาย R กำลังสอง เลข4ก็คือ4พายก็คือเท่าไหร่ครับคือจุดบอกแล้วพายก็คือ3จุด 3จุด 3.4อันดับแรกให้วัดนี่ลูกมองครับ ให้เธอแล้วแต่ตัดสินใจนะครับนี่มองครับวัดเส้นผ่านศูนย์กลางมองนายมองครับลูกนี่วัดนี้ เนี่ยไอ้วัดโดยหลักการนะลูกแตงโมผ่าชั่ว แล้ววัดกึ่งกลางเข้าใจไหมลูกแต่เพิ่นเธอผ่าลูกนี้ได้ไหมไม่ได้เธอต้องเอากึ่งกลางแอบ มองจากบนมองจากบนนะมองจากบน แอบเล็งๆวางมือแอบเอามือจิ้มไว้ แต่ละคนถามว่าโอกาสวัดเท่ากันไหม เท่าไหม ไม่เพราะบางคนสายตาเบี้ยวตาเอียงแล้วก็มองระดับต่ำระดับสูงผิดพลาดได้นิดหน่อยแต่เน้นการปฏิบัติจริงโอเค ผิดพลาดได้ แต่เน้นการปฏิบัติจริงขอโทษน้ำลายกระเด็น อ้าว วัดปั๊บแต่รู้จักเห็นเอาดูครับกูเขียนว่าอะไรนะเส้นผ่านศูนย์กลางหารด้วยอะไรลูกหารด้วยอะไร
หารด้วย
หารด้วยเลขอะไร หารด้วยเลข2ดูจ๋าพอได้ปุ๊บหารด้วย2แต่ว่าครูมีดีกว่านั้นโดยไม่ต้องหารให้แบ่งครึ่ง พอหารทั้งหมดยาว10ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ครับ5ก็5ยกกำลังเท่าไหร่
2
ครับง่ายกว่าไหม
ง่าย
หรือ เธอวัดได้ปั๊บเท่าไหร่ขนาดนี้ปุ๊บเธอขี้เกียจเธอก็แบ่งครึ่งอย่างนี้เข้าใจยังไงเข้าใจไหมง่ายไหม อย่าให้กูฮักเด้อ
ไม่ทำไมไม่
ครับเธอขนาดนี้เธอก็นับมาเข้าใจไหมลูก จะใช้เซนก็หน่วยเป็นเซนแต่ถ้าใช้นิ้วก็หน่วยเป็นนิ้วโอเค อาจจะทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ได้หรือประมาณเอาก็ได้เป๊ะๆเข้าใจไหมลูกเช่น 11.5 เอาครูยวนให้เป็น11เลยก็ได้หรือ12ก็ได้เป็นการฝึกปฏิบัติเข้าใจไหมลูกเธอจะได้จำได้ดีโอเคเนาะถ้าไปคำนวณเธอไม่เห็นว่าลูกจะไม่ดีแต่ถ้าวัดของจริงเธอจะจำได้ยาวตลอดชีวิตเลยโอเคเข้าใจไหมเจตนานี่ให้เธอฝึกของจริงโอเคครับ
รู้แล้ว
พอยกกำลังอะไรลูกยกกำลังอะไร ครึ่งหนึ่งเขาเรียกรัดอันนี้อันยาวๆนี่เขาเรียกอะไรครับเส้นอะไรครับตอบ ผ่านศูนย์กลางพอแบ่งครึ่งเขาเรียกว่ารัด อาคือรัศมียกกำลังอะไรครับยกกำลังเท่าไหร่ ยกกำลังสองก็เอาครึ่งเนี่ยหรือ คูณกี่ทีคูณกี่ทีสองทีก็คูณเองสองทีแค่นี้สมมติยาว10ได้5ก็5คูณ5เข้าใจยังไง โอเค แล้วก็ คำนวณมาตอบทศนิยมเด้อเวลาตอบสุดท้ายทศนิยมสองตำแหน่งนะลูกเด้อ พื้นที่สูตรว่าครับไอ้ตอบว่า อะไรนะ ตาอะไรนะ ตาราง เซนติเมตรอ้าวหาปริมาตรพูดตามสูตรหาปริมาตร พูดตามสูตรหาปริมาตร ทรงกลม เศษ4ส่วน3
เส้น เส้น เส้น
พายเอาใหม่ดิพูดไปอ่านไหมอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ ครูบอกว่าไงเนี่ยเศษ4 ส่วน 3พายอาร์กำลัง3 4 ส่วน 3ไอ้หนูจ๋าฟัง อะไรนะ
ข้างบน
อะไรอะไรอะไรครูจ๋าฟังครูตาม3ครูตาม
สาม
ครูตาม3
สาม
ไว้ทำสุดท้าย
ไม่ทำ
เอาไปหารอ่ะเอา4คูณพายมีแค่นะครับ 3.14คูณ
1 4
r r กี่ตัว
สาม
3เมื่อกี้ r ได้เท่ากับอะไรสมมติได้เท่ากับอะไร10แบ่งครึ่งเป็น5 5คูณกันกี่ที
สองสาม
5จะ5คูณ5คูณ5พอคูณข้างบนเสร็จปุ๊บหารด้วยเท่าไหร่ครับ
สาม
3ทีเดียวตัวสุดท้ายเข้าใจยัง ตอบออกเวลาตอบเป็นปริอะไรมาตร ปริอะไรมาตร ปริมาตรเฮ้ยไม่ใช่เวลาตอบเป็นครับลูกอะไรนะ ลูกบาศก์ถ้าเซนก็เซนติเมตรถ้าเธอทำเป็นนิ้วก็ลูกบาศก์นิ้วเข้าใจยังโอเคครับยากไหมยากไหม ยากตรงไหน ตอนนี้เรามีลูกอะไรเนี่ย ลูกนี้กี่ลูกลูกนี้กี่ลูกตอบ
สอง
สองลูกกวัดตูดเธอเนี่ยตูดหนึ่งตูดอันนี้ก็สองตูด ถ้าเจอลูกปิงปองเธอก็วัดแบบนี้เหมือนกันแต่หนูจ๋าอีกอันที่สองอะไรครับกลวยรู้จักกลวยเนาะกลวยอยู่ตรงไหนเธอกลวยอยู่ตรงไหน กูยังมองไม่เห็นเลยกลวยอ่ะกลวยก็หาเหมือนกันกลวยหาเหมือนกันให้เธอวัดสไตล์เดียวกันแล้วมาถามครูเด้ออย่างละ10 คะแนนโอเค
ถามว่าอะไรอะ
ฮะ
ถามว่าอะไร ถามครูถามว่าอะไร
เช่นกลวยครูให้เธอไปเรียนรู้เองแต่ครูมีบอกแล้ววัดตรงไหนตรงไหนเด้อใช่ก็หนูงง หาครู ฟัง
สูงวัดไงคะ
เวลาเธอไปวัดฟังให้เวลาเธอไปวัดให้เพื่อนถ่ายตอนวัดให้ครูดูหน่อยเข้าใจครูไหมแล้วก็ถ่ายลงไปในกลุ่มเราโอเคนะครูอยากจะดูเพราะนั้นถ่ายสลับกันคนหนึ่งวัดอันนี้คนหนึ่งมาวัดอันนี้เข้าใจเนาะเพราะนั้นให้บอกว่ากลุ่มอะไรก็กลุ่มอะไรจะมีคะแนน อันพวกรูปภาพ2 คะแนนรูปภาพ2 คะแนนแต่ปริมาตรวัดจริงอีก8 คะแนนรวมเป็น10แต่ละอันนะลูกนะโอเคครับเราจะถ่ายรูปประมาณ3 4 5 รูปก็แล้วแต่บอกใครกับใครดูคะแนนกันไม่ได้โอเคครับอ่ะตอนนี้เราไปปฏิบัติการมีสายวัดอยู่ มีหนึ่งอัน สองอัน
อีกอันหนึงอยู่ไหนล่ะ
สามอันนี่แล้ว เสร็จแล้วมาคืนกูกูจะคอยอยู่ตรงนี้เอากูตกใต้นั้นครับไปวัดถ่ายรูปไปเด้อ ครับอ่ะ ไปครับปฏิบัติการลุกได้
หน่อย